ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายครับในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนี่คือภาพกล้องหน้ารถของผู้เสียหายนะครับเป็นนาทีที่เขาเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับคือเขาเนี่ยเบรกนะคุณผู้ชมเขาเบรกเพื่อหลบหลุมแต่จังหวะที่รถคันก่อเหตุคันนี้เขาขับตามมาแล้วเกือบชนท้ายก็ทำให้กระบะเนี่ยไม่พอใจนะครับขับขึ้นหน้าไปเหมือนจะกวักมือเรียกอะไรบางอย่างนะครับก่อนที่เขาจะไปจอดรอที่หน้าร้านวัสดุในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับและก็เหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างแบบนี้มาคุณผู้ชมก็ทำให้ทางฝ่ายของผู้หญิงคนขับผู้เสียหายเนี่ยแหละฮะต้องวกรถกลับมาจะมาซื้อส้มตำและก็กลับผ่านมาพอดีกระบะคันนี้ครับที่เป็นคันก่อเหตุเนี่ยก็ได้หยิบปืนยาวขึ้นมามาซุ่มรอทำให้ฝ่ายของผู้เสียหายเนี่ยที่ขับผ่านมาถูกยิงท่ามกลางชุมชนเลยนะฮะตรงนั้นเนี่ยมีรถสัญจรคาคล่ำนะครับทำให้รถเนี่ยเสียหายและเบื้องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสภ.ศรีมหาโพธิ์ตรวจสอบกระสุนเนี่ยไม่ทราบชนิดเข้าที่ประตูฝั่งขวาด้านคนขับเก้ารูแต่โชคดีที่คนขับกับเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกันไม่ได้บาดเจ็บแต่ว่าอยู่ในอาการหวาดกลัวเบื้องต้นตำรวจทราบตัวคนขับรถกระบะดังกล่าวแล้วหลังก่อเหตุมุ่งหน้าไปทางโคกปีบซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวส่วนเรื่องข้อหาเดี๋ยวต้องรอให้มีการสอบสวนว่าเจตนานั้นเป็นอย่างไรให้แน่ชัดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนข่าวที่สองที่จังหวัดจันทบุรีมีชาวบ้านไปพบศพของคุณลุงวัยหกสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักหมู่สี่ตำบลฉมันอำเภอมะขามนะครับและก็มีสุนัขที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงไว้หลายสิบตัวรุมแทะซากศพเจ้าของสุนัขจนทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นค่อนข้างที่จะสยดสยอง ตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านและก็ข้างบ้านเนี่ยก็พบเครื่องตัดหญ้าวางตั้งอยู่มีร่องรอยการตัดหญ้าที่เพิ่งตัดไปได้ไม่นานตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วจากการสอบถามทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่บ้านนี้เพียงลำพังพร้อมกับสุนัขกว่า ยี่สิบ ตัวและก็มีหญิงสาวที่คบหากันมานานๆครั้งเนี่ยจะแวะเวียนกันมาขณะที่ญาติบอกว่าเพิ่งจะคุยกับผู้ตายครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงวันศุกร์นี้เองจากนั้นก็ไม่ไม่เคยติดต่อกันอีกเลยกระทั่งวันนี้ครับมีคนแวะมาหาผู้ตายที่บ้านแล้วพบว่าเขานั้นเป็นศพถูกสุนัขแทะร่าง ผู้ตายเบื้องต้นตรวจสอบประวัติมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจและก็มีอาชีพเป็นนักดนตรีเป่าแซกโซโฟนในแตรวงช่วงนี้เนี่ยก็บ่นว่าชอบเจ็บหน้าอกอยู่บ่อยครั้งที่เสียชีวิตครั้งนี้นะฮะก็คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพและก็โรคประจำตัวกำเริบก็เป็นได้ส่วนสุนัขทั้ง ยี่สิบ ตัวของผู้ตายนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำการช่วยเหลือกันต่อไปครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ